ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม
เก๋ing โทรมไปหน่อยนะ แต่ anyway happy birthday แล้วก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดีมาตลอด นะ
ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย
Happy birthday พี่เก๋ ขอให้คบกับพี่เลิฟนานๆนะคะมีความสุขมากๆ
Happy birthday ครับ
นอกจากอวยพรให้เธอ
เก๋ingคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดาว
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เก๋ วันเกิดปีนี้ขอให้พี่เก๋มีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ จากน้องแนนนะคะ
ให้ช่วยนำพาให้เธอ
พี่เก๋ Happy Birthday ค่ะ ให้พี่เก๋มีความสุขมากๆนะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่าง Love love ตลอดไป ชูบูชูบู
เจอแต่สิ่งที่ดี
สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่เก๋ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สวยๆรวยๆ เลิศๆนะ รักนะคะ
เรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
Day to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเก๋ing ขอให้มีความสุขมากๆนะ เขาบอกคนชื่อเก๋น่ารักทุกคนแล้วก็สวยทุกคนใช่ไหมยังไงมีความสุขมากๆนะ Happy birthday จ้า
ต่อไป birthday เหมือนกันโอ้ยมาในมาดโจรเหมือนเขาไม่ได้โกน โอ้
ไม่ birthday ไม่ใช่มองหน้าตัวเอง
เอาละ โอเค birthday มีความสุขมากๆแค่นี้แหละ
โอเคแล้วโอเค ขอให้น้องเก๋มีความสุขนะครับในวันเกิดแล้วก็ มันเข้าไปทำความสะอาดออฟฟิศผมด้วยนะครับเป็นของขวัญวันเกิดให้ โอเค
ขอให้พี่เก๋ มีความสุขมากๆในวันเกิดปีนี้นะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ขอให้มีเงินมีทองไก่มันจะขนาบพ่องไก่มันจะขนาบพ่องไก่มันจะขนาบพ่องกูลืมขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอให้มีความสุข
ประกาศฉบับที่หนึ่ง เรื่อง เนื่องในวันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิด ของสหายควี ข้าพเจ้าจึง มีความประสงค์มาอวยพร ขอให้สหายควี จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง นอนตื่นแต่เช้า เมาแต่น้อย เต็มร้อยกับชีวิต ไม่ติดหนึ่งหนึ่งสอง เงินทองท่วมมือ เอ่ย กิ้วกิ้ว
กุ๊กเก๋ วันนี้วันเกิดมึงอะ กูขอให้มึงมีความสุขแล้วกันนะ กุ๊กเก๋ เฮ้อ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  ขอให้มึงหน้ากลมกว่าเดิม คล้ายๆนกเพนกวิน
Happy birthday to you to you Happy birthday นะครับพี่เก๋ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เก๋ จริงๆแล้ว ออน อยากลงแบบเป็นคลิป ให้นะ แต่ว่า มันลงไม่ได้ เรื่องของเรื่องคือไม่แต่งแต่งหน้าไม่ได้แต่งหน้าด้วยยุ่งมากเลย ก็ไงก็ Happy Birthday ขอให้พี่เก๋มีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้ได้อันนั้นละกัน สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะเก๋ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยของชีวิตนะคะ รักนะคะ จุ๊บ
แต่วันเกิดพี่ไม่ค่อยมีเวลาเลย ก็ อยากให้ผอมลง แฟนของเก๋ก็อยากให้ผอมลง สวยวันสวยคืน แฟนหล่อขึ้น มีเงินทองเยอะๆ มีความสุขมากๆนะเก๋นะ โอเค
อ่ะลุงบอย
ให้สุขสันต์วันเกิด มีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ลุงบอยเมายังเนี่ย
ยังยังยัง
โอเค
สวัสดีเก๋อิง ถ้วยบางอ่ะ เห็นหมีไหม Happy birthday นะ รักมู
Happy Birthday เก๋อิง วันนี้วันเกิดเธอก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วกัน แล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก แหมน้ำตาจะแตกกูรู้ Happy Happy นะ
อืม นอนเป็นไข้อยู่ แม่งก็โทรมาให้กูอัดคลิปวันเกิดมึง ไอ้เก๋ วุ่นวายชิบหายเลยอะไรมึงจะเกิดทำไมเนี่ยฮะ โอ้ เออไหนๆก็เกิดแล้ว ก็ happy birthday แล้วกัน มีความสุขแก่ไปอีกปี เออ แล้วงานการก็ตั้งใจทำหน่อย ไม่ใช่แม่งก็ลันลาลันลาแล้วมาบ่นงานไม่เสร็จงานไม่เสร็จไม่ได้นอน ส้นตีน แค่นั้นแหละ
สุขสันต์วันเกิดเก๋อิง มีความสุขมากๆนะมึงตั้งใจทำงานด้วย แค่นี้แหละ เขาบอกไม่ค่อยได้ยิน Happy Birthday นะมึง
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอ
ชีวิตให้ตั้งตัวได้สักที มีหน้าที่การงานที่ดีก็พอแล้ว
นี่ค่ะ หล่ออ่ะ มาให้ตรงนี้สว่างหน่อยเอาแม่มึงถือดิ รักแม่ไหม หลบ
ค่ะ
ดาวเทลเล่มเก้ารักแม่ไหม
น่าจะเริ่มการด้วย
ไหนดูให้ถ่ายให้เห็นปะ
ไม่เอามันไม่ถ่าย ไปดูเลย
ดูดิจะได้เห็นตัวเองว่ามันมันบวมน่ากลัวขนาดไหน
น่าจะเริ่มการด้วย
ไม่หันมาจะได้ไหมล่ะ ไม่เห็นลูกตาเลยอะ
ากอวยพร
ถ้าหันหนูจะเอาเริ่มการ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี